สวัสดีค่ะ นี่เป็นคลิปการทำนายเกี่ยวกับความรักล้วนๆของชาวราศีกันย์ในเดือนมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสอง นะคะ ก็จะเป็นการทำนายแบบภาพลักษณ์โดยรวมนะคะ ไม่ได้เฉพาะเจาะจง ก็ขอให้รับฟังรับชมเพื่อความบันเทิงสนุกสนาน แล้วก็นำข้อคิดแนวทางต่างๆ ไปเป็นวิทยาทานในการดำเนินชีวิตนะคะ อันนี้เราก็มาดูกันซิว่าคุณได้ไพ่อะไรบ้างนะคะ ความรักของคุณจะดีจะร้ายอย่างไร เราก็มาดูเพื่อเป็นแนวทางกันนะคะ ไพ่ใบแรกของคุณได้ห้าดาบ Chariot พระราชินีถือดาบ เก้าถ้วย Justice The Moon พระราชาถือเหรียญ ห้าถ้วย สองไม้เท้า แล้วก็ไพ่ใบสรุปของคุณได้ห้าเหรียญนะคะ มองจากภาพไพ่ความรักของคุณในเดือนในเดือนนี้ ในเดือนนี้นะคะ โดยทั่วไป ความรักของคนส่วนใหญ่ชาวราศีกันย์ ชีวิตความรักของคุณมักมีมุมหักเหได้ง่ายนะคะ จะทำให้ชีวิตของคุณมีความทุกข์ความผิดหวังแอบแฝงอยู่ บริวารคนในครอบครัวจะสร้างปัญหาให้นะคะ บางครั้งคุณจะต้องเหนื่อยกับคนรอบข้าง จนไม่ได้ดูแลตัวเอง แล้วก็ความรักของคุณในเดือนนี้ครึ่งครึ่งกลางๆนะคะ ยังไม่ค่อยสดใสเท่าไหร่ เพราะว่ามองจากภาพไพ่เหมือนกับว่ามีความผิดหวัง คุณได้เดอะมูน ห้าเหรียญ แล้วก็ห้าดาบนะคะ เหมือนกับว่าบางคนมีความผิดหวังเกี่ยวกับความรัก ถูกคนรัก ตีตัวออกห่างหรือว่าเดินจากไปหรือไม่ก็ทิ้งภาระความรับผิดชอบอันยิ่งใหญ่ไว้ให้คุณรับแต่เพียงผู้เดียวนะคะ ในเดือนนี้ค่อนข้าง ไม่ค่อยสมหวังหรือว่ามีความผิดหวัง ยังไม่สดใสเกี่ยวกับความรักเท่าที่ควร แต่ยังไงก็ขอให้มีสติให้มากๆนะคะ สำหรับบางคู่บางคนนะคะ เหมือนกับว่าความรักของคุณชอบมีรสนิยมสูง ไม่หยุดนิ่ง ชอบแสวงหาสิ่งใหม่ๆให้กับตัวเอง แล้วก็มักจะมีมีความโชคดีเกี่ยวกับเรื่องเรื่องรักรักใคร่ๆเข้ามาในชีวิต แต่ก็ต้องบอกไว้ก่อนนะคะ คุณมีความโชคดีเกี่ยวกับความรักเข้ามาก็จริง แต่จะทำให้เกิดปัญหาตามมาในภายหลังได้นะคะ แล้วก็สำหรับบางคู่บางคนนะคะ เดือนนี้ สำหรับคนที่มีความรักรักซ้อนเข้ามา และกำลังมีข้อพิพาทมีปัญหากันอยู่ มีโอกาสจบกันด้วยดีนะคะ ทางด้านกฎหมาย เพราะว่าในตำแหน่งตัวตนของคุณมีกฎหมายเกิดขึ้นจัสติก เกี่ยวกับ การเจรจาต่อรอง ข้อตกลง เอกสารสัญญาต่างๆ หรือไม่ก็เกี่ยวกับการกู้หนี้ยืมสินร่วมกันที่จะต้องชดใช้ หรือไม่ก็มีการตกลงทางด้านกฎหมาย การส่งเสียเลี้ยงดู ฆ่าบุตรบริวารต่างๆนะคะก็มีโอกาสเป็นไปได้เพราะว่าภาพไพ่ใบนี้ มีความเป็นไปได้ว่าถ้าคนที่มีปัญหากันอยู่ อาจจะมีเกณฑ์หย่าร้างแยกทางกันหรือว่าจบกันด้วยดีนะคะแต่ยังไงก็ต้องระวังด้วย ถ้ามีอะไรไม่เข้าใจกันก็ขอให้พูดคุยกันดีๆจะดีกว่า อย่าได้เป็นแบบนี้เลยนะคะเพราะว่ายังมีทางออกอยู่เสมอนะคะไม่ว่าปัญหาทุกปัญหาก็ขอให้ร่วมมือร่วมใจช่วยกันแก้จะดีกว่านะคะ เพราะว่าขอให้คุณคนที่เป็นคู่เป็นครอบครัว มีเป้าหมายแล้วก็วางแผน ในชีวิตจะดีกว่านะคะ อย่าให้ปัญหาทุกปัญหามาจบลงเป็นแบบนี้เลยเพราะว่าขอให้เห็นถึงอนาคตสำหรับคนที่มีลูกมีเต้าด้วยกันนะคะ ยังไงก็ขอให้ ตกลงแล้วก็เข้าใจซึ่งกันและกันด้วยดีนะคะก็เป็นกำลังใจให้สำหรับคนที่ มีปัญหาหรือว่ามีข้อพิพาทกันในขณะนี้นะคะ ส่วนสำหรับคนโสดเดือนนี้รักชอบใครก็มีเกณฑ์ผิดหวังนะคะถ้ามีมาถ้ามีเข้ามาในชีวิตของคุณก็จริงแต่อาจจะคบกันไม่ได้นานนะคะ และอีกกรณีหนึ่งก็คืออาจจะมีความรักที่เป็นทางไกลเพราะว่ามีชาริออตแล้วก็สองไม้เท้านะคะอาจจะเป็นรักทางไกลต่างชาติหรือว่าอยู่ห่างไกลกัน พบเจอกันทางโลกออนไลน์แต่เหมือนกับว่าความรักของคุณนั้นก็ยังไม่ยั่งยืนนะคะเดี๋ยว on เดี๋ยว off นะคะยังไงก็ขอให้ทำใจไว้ตรงนี้ด้วยนะคะ อันนี้เราก็มาดูซิสำหรับ คนโสดที่มีคนคุยคบหาดูใจกันอยู่คนมีคู่มีครอบครัวแล้วก็กรณีพิเศษสำหรับมือที่สาม เจาะลึกทั้งตัวตนความคิดความรู้สึกแล้วก็ความสัมพันธ์ว่าความรักของคุณนั้นจะเป็นเช่นไรนะคะเราก็มาดูเป็นแนวทางนะคะ เริ่มจากคนโสดที่มีคนคุยก่อนระดับแรกนะคะ ในตำแหน่งตัวตนของคนโสดที่มีคนคุยคุณได้สามเหรียญตัวตนของคุณคนโสดตัวตนของคุณเหมือนกับว่ามีคนสามคนเข้ามาเข้ามาเกี่ยวข้อง ในขณะนี้นะคะคุณกำลังตัดสินใจเลือกคนที่ใช่ที่มีความใกล้เคียงกับคุณมากที่สุดนะคะ ส่วนตัวตนของคนรักคุณได้ High Priestess ตัวตนของคนรักคุณเขาก็มีเซนส์มีลางสังหรณ์ค่อนข้างแรงเหมือนกันนะคะแล้วก็เป็นคนมีเสน่ห์ ในตัวเองตัวตนของเขานั้นค่อนข้างลึกลับซับซ้อนเก็บงำความทุกข์เอาไว้ในใจเสมอ มีความรู้เท่าทันคนมีความฉลาดแล้วก็มีอารมณ์ที่ขัดแย้งในตัวเองนะคะ ส่วนความคิดความรู้สึกของคุณได้เด็กถือถ้วย ความคิดความรู้สึกของคุณจิตใจของคุณจริงๆแล้วไม่มีอะไรนะคะ มีความคิดความรู้สึกของคุณก็มีความใส่ซื่อแบบเด็กๆไม่ได้เป็นพิษเป็นภัยกับใครแล้วแล้วก็คุณคิดอย่างไรคุณก็พูดแบบนั้นไม่เสแสร้งรักแล้วรักเลยแล้วก็เป็นคนรักจริงนะคะ มองจากภาพไพ่ถึงแม้ว่าตัวตนของคุณจะมีตัวเลือกเข้ามาแต่ถ้าคุณลองได้รักใครแล้วคุณรักหมดใจเลยทีเดียวนะคะ ส่วนความคิดความรู้สึกของคนรักคุณได้แปดถ้วย ความคิดความรู้สึกของคนรักคุณจิตใจเขามีแต่ความผิดหวังน้อยใจเสียใจเขามีความรู้สึกว่าได้รับความรักจากคุณน้อยมากเลยเขาก็เลยเหมือนกับว่า มีอารมณ์ที่เสียความรู้สึกกับคุณในขณะนี้ ความสัมพันธ์ของคุณล่ะเป็นเช่นไรคุณได้ ห้าถ้วยเกี่ยวกับอดีตไพ่พื้นฐานคุณก็ได้ห้าถ้วยนะคะความสัมพันธ์ของคุณจริงๆแล้วคุณก็ยังมีเรื่องราวในอดีตที่คุณยังฝังใจอยู่คุณก็ยังไม่อยาก ที่จะยอมเปิดใจมากนักในขณะนี้เหมือนกับว่า คุณและคนรักอาจจะคบกันไปเรื่อยๆคุยคุยกันไปก่อนดูกันไปเรื่อยๆก่อนมากกว่าเหมือนกับว่าตอนนี้คุณยังไม่ค่อยเปิดใจเต็มร้อยเท่าไหร่ในด้านความสัมพันธ์ของคุณนะคะ เหมือนกับว่าในอดีตที่ผ่านมาคุณก็มีความเจ็บช้ำมามากเหมือนกันนะคะ ส่วนความสัมพันธ์ของคนรักคุณได้แปดดาบความสัมพันธ์ของคนรักคุณ เขาก็เลยเครียดมากมายกดดันอึดอัดและอาจจะต้องปิดกั้นตัวเองด้วย เขาก็เหมือนกับว่าตอนเนี้ยคุณและเขาเหมือนมีปัญหาอะไรบางอย่างที่มาปิดกั้นอยู่ ก็มีความเป็นไปได้เพราะเขาก็มี มีความรู้สึกว่าเขาก็มีสิทธิ์ที่จะเลือกมากกว่าเป็นผู้ถูกเลือกด้วยเช่นกัน เพราะว่า ในตำแหน่งตัวตนของคุณมีคนเข้ามาให้เลือก เขาก็เลยเหมือนกับว่าเขาอาจจะเป็นหนึ่งในตัวเลือกของคุณ แต่เขาคิดว่า เขา มีสิทธิ์ที่จะเลือกมากกว่าเป็นผู้ถูกเลือกในขณะนี้เขาก็มีความน้อยอกน้อยใจ ในความรักความสัมพันธ์เกี่ยวกับคุณเหมือนกันนะคะ แม่หมอมองว่าความรักของคุณออกแบบไม่ได้นะคะยิ่งรักก็ยิ่งเป็นทุกข์มากกว่าในขณะนี้ทั้งคุณแล้วก็คนรักนะคะเพราะว่าดูจากภาพไพ่แล้วไม่ค่อยดีเท่าไหร่ เหมือนกับว่าความรักยังไปเรื่อยๆนะคะแต่ถ้ายังไงถ้าพอเปิดอกเปิดใจพูดคุยกันได้ก็เปิดใจนะคะเพราะว่าทุกสิ่งทุกอย่างความรักก็ขึ้นอยู่กับคนสองคนเท่านั้นนะคะ ก็เอาใจช่วยให้สู้ๆกันต่อไปนะคะอันนี้เราก็มาดูซิคนที่มีคู่มีครอบครัวหลักความรักจะเป็นเช่นไรบ้างนะคะ ในตำแหน่งตัวตนของคนมีคู่คุณได้สิบดาบแย่เลยตัวตนของคนมีคู่แย่กันไปใหญ่เลยภาพไพ่ใบนี้ อยู่แบบเจ็บๆแต่เก็บอาการอยู่ในสภาพแบบนี้ต้องมีปัญหาภายในครอบครัวแน่นอนก็ไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นนะคะเพราะว่าภาพไพ่ใบนี้เหมือนกับว่าคุณเสียความรู้สึกอย่างแรงนะคะ แล้วตัวตนของคู่ของคุณเป็นเช่นไรเขาได้พระราชินีถือถ้วย ตัวตนของคู่ของคุณ เป็นคนนิ่งเงียบ เก็บความรู้สึกเก่ง อ่านใจไม่ค่อยออก ว่าเขาคิดอะไรรู้สึกอย่างไรในขณะนี้ เป็นคนไม่ค่อยพูดมาก มักจะลงมือทำมากกว่านะคะ ความคิดความรู้สึกของคุณได้ High Priestess ความคิดความรู้สึกของคุณ จิตใจคุณก็มีแต่ความทุกข์ในใจสูงนะ แล้วก็มักจะเก็บงำความรู้สึกเอาไว้ภายใน พูดไม่ออกบอกใครก็ไม่ได้ แล้วก็ต้องยอมที่จะทำใจไปเรื่อยๆนะคะ ความคิดความรู้สึกของคู่ของคุณได้ห้าเหรียญ ไพ่พื้นฐานคุณก็ได้ห้าเหรียญ ความคิดความรู้สึกของ คู่ของคุณจิตใจเขาก็ห่อเหี่ยวอยู่กับความแห้งแล้ง ไม่มีชีวิตชีวา ความรู้สึกของเขาเฉยชาหมดรักหมดใจนะคะ ดูจากภาพไพ่ก็รู้เลยเหมือนกับว่า ไม่มีชีวิตชีวาไม่มีสีสันใดๆเลยอ่ะ ดูภาพไพ่เหมือนกับว่าต้องมีอะไรเกิดขึ้นแน่นอน แล้วด้านความสัมพันธ์ของคุณล่ะเป็นเช่นไร ความสัมพันธ์ของคุณก็ยิ่งแล้วใหญ่เลยได้ แฮงแมน ความสัมพันธ์ของคุณบอกได้คำเดียวว่าอดทนสุดๆ มีมุมหักเหของชีวิตความรัก มีอะไรเกิดขึ้นแบบไม่คาดฝันเกิดขึ้นนะคะ แล้วก็อาจจะมีอะไรเกิดขึ้นแบบไม่คาดคิดด้วยเช่นเดียวกันในความสัมพันธ์ของคุณ ส่วนความสัมพันธ์ของคู่ของคุณนั้นได้เทมเพอเรนซ์ ความสัมพันธ์ของคู่คุณมีการเปลี่ยนแปลงที่มีการเปลี่ยนไป บอกได้เลยว่าความรักความสัมพันธ์ของคุณทั้งคู่ค่อนข้างกระท่อนกระแท่นนะคะ ถ้าใครตกอยู่ในสถานการณ์แบบนี้ต้องรีบทำความเข้าใจปรับความเข้าใจกันเสียใหม่เลยนะคะ รีบโดยด่วนเลย พยายามประคับประคองความสมดุลของครอบครัวเอาไว้นะคะ ยังไงก็เอาใจช่วยสู้ๆกันต่อไปนะคะ อันนี้เราก็ลองมาดูซิคนที่ มีปัญหาเกี่ยวกับความรักมือที่สาม สำหรับคนที่มีความรักที่ดีอยู่แล้วก็ขอให้ปล่อยผ่านมันไปนะคะ อย่าได้คิดมาก เราก็มาดูเป็นแนวทางเท่านั้นนะคะ สำหรับมือที่สาม ในตำแหน่งตัวตนแฟนของคุณ ได้พระราชาถือไม้เท้า ตัวตนแฟนคุณเป็นคนจริงจังซีเรียสกับชีวิตสูง คาดหวังกับชีวิตไว้สูงมากนะคะทำอะไรคือเหมือนกับว่า เขาค่อนข้างเป็นคนซีเรียสมากเลย แล้วก็ใจร้อนอารมณ์ร้อน เอาแต่ใจตัวเองเป็นใหญ่นะคะ ตัวตนของคู่กรณีมือที่สามได้เดอะสตาร์ ตัวตนของคู่กรณีมือที่สามเขาก็มีความหวังพลังอันยิ่งใหญ่ มีความมุ่งมั่นตั้งใจสูงด้วยเช่นเดียวกันนะคะ ความคิดความรู้สึกของแฟนคุณได้ Temperance ความคิดความรู้สึกของแฟนคุณจิตใจเขามีการเปลี่ยนแปลงได้ตลอดเวลาเดี๋ยวดีเดี๋ยวร้ายความรู้สึกของเขาไม่ชอบให้ใครบังคับและภาพไพ่ใบนี้หมายถึงการ จับปลาสองมือเหมือนกับว่าไม่สามารถเลือกหรือว่าตัดสินใจอะไรได้เลยในขณะนี้นะคะ ส่วนความคิดความรู้สึกของคู่กรณีมือที่สามได้ Chariot ไพ่พื้นฐานก็ได้ Chariot นะคะ ความคิดความรู้สึกของมือที่สามจิตใจเขาก็มีเป้าหมายที่ชัดเจนมีความคิดทางด้านบวกอยู่เสมอแม้ภายในไพ่เขาจะต้องเหนื่อยใจอยู่ไม่ใช่น้อยเลยเหมือนกับว่าก็มีความเหนื่อยหน่ายแล้วก็ค่อนข้างมีอุปสรรคสูง แล้วก็ความรู้สึก มีแต่ความทุกข์นะคะ ส่วนด้านความสัมพันธ์ของแฟนคุณได้เดอะฟูลความสัมพันธ์ของแฟนคุณ เหมือนเขายังทำตัวสำราญรักอิสระไม่ชอบการผูกมัดยึดติดยังรักสนุกไปเรื่อยๆแม้เขาจะรู้ดีว่าหนทางข้างหน้าจะต้องมีปัญหาที่ยิ่งใหญ่ตามมาแต่เขาเหมือนกับว่าไม่กลัวอะไรนะคะในขณะนี้ เพราะว่าในภาพไพ่ลักษณะเจ้าสำราญชอบความสนุกสนานไปเรื่อยๆ แล้วก็ข้างหน้าเขาแม้แต่มีภูเขาไฟระเบิดเขาก็ยังไม่กลัวนะแสดงว่าเขาไม่ค่อยทุกข์ค่อยร้อนอะไรกับความรักในครั้งนี้เท่าไหร่ ส่วนความสัมพันธ์ของคู่กรณีมือที่สามได้ The Lover ความสัมพันธ์คู่กรณีมือที่สามเขาก็เหมือนว่าความรักครั้งนี้ ยังไม่มีความผูกพันเป็นรักที่มีทางเลือกซึ่งก็ไม่รู้ว่าความรักครั้งนี้จะจีรังยั่งยืนมากน้อยแค่ไหนหรือว่าจะจบลงในรูปแบบใดก็ต้องให้เวลาเป็นเครื่องพิสูจน์ต่อไปนะคะ อันนี้แม่หมอก็มีไพ่แนะนำสามใบนะคะก็หวังว่าอาจจะเป็นประโยชน์ได้ไม่มากก็น้อยสำหรับเพื่อนๆทุกคนนะคะ สำหรับคนที่มีปัญหาเกี่ยวกับความรักอกหักผิดหวังยังทำใจไม่ได้หรือว่าคนโสดบางคนยังไม่เปิดใจเราก็ลองมาดูกันซิว่าความรักของคุณนั้นเป็นเช่นไร ว่าความรักของคุณนั้นเป็นเช่นไรนะคะมาดูไพ่แนะนำเผื่อจะเป็นแนวทางแก้ไขหรือว่าเป็นข้อคิดที่ดีให้กับคุณได้ให้กลับไปคิดได้นะคะอ่ะเราลองดูซิว่าเป็นเช่นไรภาพไพ่ใบนี้ลองสังเกตดูนะคะ เหมือนกับว่าเป็นห้องกระจกใสๆสามารถเห็นคนสองคนข้างในแล้วมีผู้หญิงคนนี้มาแอบมองอยู่ว่าเขาทำอะไรกันนั่นก็หมายความว่าสำหรับบางคนนะเหมือนกับว่า มีความรักที่ไม่ค่อยชัดเจนแล้วก็ยังลืมความรักไม่ได้คอยแอบสอดส่องเขาแอบส่องไลน์แอบส่องเฟซบุ๊ก เหมือนกับว่าคุณอยากรู้ความเป็นมาเป็นไปเขาแต่คุณยิ่งอยากรู้มากเท่าไหร่คุณก็เจ็บมากยิ่งเท่านั้นบางทีคุณอาจจะเหมือนกับว่าแอบดูแล้วก็ มีความรู้สึกสะเทือนใจเพราะว่าอาจจะเห็นอะไรที่ ผิดหวัง คุณก็มีความรู้สึกสะเทือนใจ เพราะว่าเขาอาจจะมีความสุขความแฮปปี้กัน แต่คุณนั้นกลับต้องมานั่งสอดส่อง มาคอยส่องไลน์ส่องเฟซเขา หรือคอยติดตามเขา แต่เขาเหมือนกับว่าหนีคุณ คุณก็เลยเหมือนกับว่ามีแต่ความเศร้าความทุกข์ ไม่ยอมเปิดใจ ดังนั้นแม่หมอก็แนะนำว่าอย่าไป สนใจหรือว่า ให้ความสำคัญกับเขามากเลย เพราะว่าชีวิตคุณนั้นยังมีคุณค่าอยู่เสมอ ขอให้ เห็นคุณค่าในตัวเอง รักตัวเอง แล้วก็ เรายังมีคุณค่า แล้วก็มีความสำคัญกับตัวเองเสมอ สำหรับคนที่เขาจากคุณไปแล้ว หรือว่าเขาไม่รัก หรือว่าหมดใจจากคุณแล้ว ก็ปล่อยเขาไป อย่าได้ให้ความสำคัญหรือว่า ให้คิดซะว่าเขาไม่มีคุณค่าสำหรับคุณ เพราะว่าเขาจากคุณไปแล้ว เขาไม่สมควรที่จะได้รับความรักที่ดีจากคุณ ขอให้ปล่อยเขาไปตามทางหรือว่าตามชะตากรรมที่เขากำหนดนะคะ เรายังมีโอกาสที่ดีอยู่เสมอนะคะ อย่าสร้างความเจ็บปวดให้กับจิตใจตัวเองเลย ไม่ต้องไปสนใจหรือว่าใส่ใจใดๆทั้งนั้น เรามีโอกาสที่จะเลือกในสิ่งที่ดีๆให้กับตัวเองอยู่เสมอนะคะ ขอให้เปิดใจจะดีกว่า แล้วก็ภาพไพ่ใบนี้ แม่หมอให้ความหมายว่าไม่ใช่ว่า อย่ามีคนสี่คนแบมือ ไม่ใช่ว่าเขากำลังเล่น ลาน้อยออกหรือว่ามะเขือเปราะแปะอยู่นะคะ ไม่ใช่นะคะ แต่ความหมายไพ่ใบนี้แม่หมอมองว่าทุกคนมีสิทธิเท่าเทียมกันนะคะ ลักษณะภาพไพ่แบมือมาเหมือนกับว่ามีห้านิ้วสองมือเหมือนกัน ทุกคนมีสิทธิเท่าเทียมกัน เขามีสิทธิ์ที่จะเลือก เราก็มีสิทธิ์ที่จะเลือกสิ่งดีๆให้กับตัวเองเช่นเดียวกัน อย่าให้ความสำคัญกับเขามากนัก เพราะว่าเรายังมีความสำคัญและมีคุณค่าสำหรับคนที่เขารักเราที่ตัวตนและที่จิตใจของเรามากกว่านะคะ อย่าเปลี่ยนตัวเองเพื่อให้คนอื่นมารักเรานะคะ แต่เราควรทำตัวเองให้มีคุณค่ามากกว่า ถ้าเราเปลี่ยนตัวเองเพื่อให้เขามารักเรา ก็นั่นก็หมายความว่าเราลดคุณค่าของตัวเอง และคนที่เขาเข้ามาในชีวิตของคุณที่เขารักในตัวตนของคุณรักในจิตใจของคุณ เขาก็จะทิ้งคุณไปเช่นเดียวกันนะคะ ยังไงก็ขอให้เป็นข้อคิดที่ดีสำหรับทุกๆคนนะคะ แล้วภาพไพ่ใบนี้นั่นหมายความว่าถ้าคุณ มีคุณค่าในตัวเอง และเปิดโอกาสเปิดใจให้กับตัวเอง แน่นอน ประตูเปิดแล้ว ความรักใหม่ๆ สิ่งใหม่ๆเข้ามา และคุณมีโอกาสได้พบรักที่ใช่ พบกับคนถูกใจ แล้วก็อาจจะเป็นคู่แท้ที่ดีสำหรับคุณในอนาคตวันข้างหน้า ที่จะใช้ชีวิตอยู่ร่วมกันตลอดไป มีความเข้าใจ แล้วก็มีหลายๆอย่างที่ เหมือนเหมือนกัน มีศีลเสมอกัน และอีกอย่างหนึ่งก็ เขารักคุณ คุณก็รักเขาด้วยเช่นเดียวกัน ขอให้รักคนที่เขารักเราดีกว่านะคะ เพราะว่ายังไงคุณต้องมีคนที่เข้าใจและรักคุณอย่างแท้จริงเข้ามาในชีวิตอย่างแน่นอนนะคะ แม่หมอก็ฝากเอาไว้แค่นี้นะคะ แนะนำได้เพียงแค่นี้ ทุกสิ่งทุกอย่างก็คือการกระทำและการตัดสินใจของคุณเท่านั้น ไพ่ไม่ใช่ตัวตัดสินเกี่ยวกับความรักของคุณ แต่คุณและคนที่คุณรักเท่านั้นที่จะเป็นคนตัดสินเกี่ยวกับความรักของคุณในครั้งนี้นะคะ สุดท้ายนี้ก็ขอให้ทุกคนมีความรักที่ดีเข้ามา แล้วก็มีความสุขความสมหวัง ถ้าชื่นชอบอย่างไรก็ขอให้กดไลค์กดแชร์แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจซึ่งกันและกันตลอดไปด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ